วันนี้ผมได้ microphone ติดมือถือตัวใหม่มาครับ ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรแต่ชื่อรุ่นว่า K9 นะครับ ก็เห็นเขารีวิวกันว่าใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงในการติดกับมือถือสมาร์ทโฟนของเรานะครับ มาเดี๋ยววันนี้ผมแกะกล่องแล้วลองใช้ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ K9
555 Infinity.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ นี่ครับทุกวันนี้ครับไม่มีนะครับเขาจะใช้มากล้องดิจิตอล DSLR แบบตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเขาใช้มือถือในการทำคอนเทนต์แล้วครับซึ่งเรื่องเสียงผมบอกเป็นประจำนะครับการทำวิดีโอเรื่องเสียงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับทุกวันนี้มี microphone ออกมาเยอะแยะมากมายครับวันนี้ก็จะเป็นแค่อีกหนึ่งตัวที่ผมได้รับมาแล้วก็อยากจะมาทดลองใช้ให้ดูนะครับว่ามันเฟี้ยวแค่ไหนความแตกต่างของเสียงจากไมค์นี้กับที่อัดกับมือถือเลย มันดีขึ้นกว่าอะไรยังไงแบบไหนบ้างนะครับมาเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันชัดๆเลยดีกว่านะครับอันดับแรกเรามาแกะกล่องดูกันก่อนนะครับว่าซื้อมา1กล่องได้อะไรมาบ้าง มาไม่แกะกล่องสดๆร้อนๆเลยนะครับบอกแล้วครับว่าผมซื้อมาปุ๊บก็ยังไม่เคยเห็นของจริงเลยเหมือนกันมาแกะพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับมาดูกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นไมค์ที่มีตัวแบบเหมือน windshield ไม่รู้ว่า windshield ไหมหรือว่าแค่แบบให้เป็นหัวไมค์เฉยๆนะครับอันนี้เป็นแบบหนีบเสื้อนะครับจากที่เห็นว่ามีช่องเสียบสายชาร์จด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวรับสัญญาณจากมือถือของเราครับอันนี้ก็ติดเข้าที่ตูดมือถือไปนะครับอุปกรณ์เสริมที่ให้มามีอะไรบ้าง น่าจะมีสายชาร์จแน่นอนแล้วหนึ่งลูกข้างหน้าเขาบอกนะครับ มีสายชาร์จอันเดียวเลยจบนะครับแล้วก็คู่มือเท่านั้นเองนะครับนี่ในหนึ่งกล่องของเขานะครับมีตัว microphone ตัวรับสัญญาณเป็น wireless นะครับแล้วก็คู่มือนี่ครับอันดับแรกครับผมย้อนไปดูที่หน้ากล่องก่อนเมื่อกี้ลืมให้ดูไปนะครับนี่ที่หน้ากล่องนะครับมันมีหลายแบบนะครับ for Type C for iPhone หรือว่าได้ทั้งคู่หรืออะไรอย่างนี้นะครับมี V8 ด้วย V8 คืออะไรที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นระบบแบบ plug and play คำว่า plug and play หมายความว่าเราเสียบปุ๊บแล้วใช้งานได้เลย ไม่ต้องใช้งานผ่านแอปหรืออะไรอย่างนี้นะครับซึ่งอันนี้มันอยู่ที่โทรศัพท์อีกทีนึงด้วยต้องดูนะครับก็ไม่แน่ใจว่าแต่ละรุ่นมันเหมือนกันอะไรยังไงต้องลองดูนะครับนี่รับสัญญาณไกลได้ถึง 20 เมตรเลยทีเดียวครับนั่นหมายความว่าเราอยู่ไกลแค่ไหน เราก็ยังใช้ได้อยู่ประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันก่อนแล้วกันนะครับนี่เขาติดมาอย่างดีเราแกะออกให้หมดก่อนนะโอเคนี่ครับนี่คือตัวรับสัญญาณนะครับนี่ด้านหน้าด้านหลังเสียบเข้าตูดโทรศัพท์ครับและอันนี้ก็เสียบที่ microphone เสียบที่เสื้อของเรานะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยคือตัวรับสัญญาณหรือเปล่านะที่เป็นแผ่นใสๆเนี่ยเขาถึงต้องติด เทปมาอย่างดีนะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งว่าเขาไม่ได้มีบอกซะด้วยครับว่าตัวนี้คือตัวอะไรแต่น่าจะเป็นตัวส่งสัญญาณแหละมั้งครับนี่มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเลยตัวนี้อย่างที่ผมบอกครับ plug and play เราเอาตัวรับสัญญาณเนี่ยเสียบเข้าที่ตูดโทรศัพท์อย่างนี้นะครับปุ๊บแล้วเราก็เปิดเครื่องตรงนี้แล้วก็ใช้ได้เลยนี่มีแบตมาไม่แน่ใจนะครับนี่มีแบตอยู่ตรงนี้นะครับใช้ได้เลยครับนี่ขึ้นสีเขียวตรงนี้ แค่นี้ครับจบนี่คือเราสามารถใช้ได้แล้วครับจะดูว่าใช้ได้หรือไม่ได้ต้องดูในโทรศัพท์ครับนี่ ลองเข้าไปที่กล้องดู กดวิดีโอดูนะครับปึ๊บ อันนี้ที่ยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมลองกดอัดดูก่อนแล้วกันนะครับ ลองถ่ายรูปดู ลองกดอัดดูนี่เห็นไหมครับ Record Audio Through USB ใหม่ครับหมายความว่าตัวเนี้ยใช้เป็นเสียงไมค์จากนู่นแล้วนะครับเห็นไหม บอกแล้วครับ plug and play เสียบแล้วใช้ได้เลยเข้ากล้องธรรมดาของมือถือเรานี่แหละครับไม่ต้องเชื่อมต่อผ่านแอปนะแล้วแต่รุ่นด้วยนะของผมเป็น Samsung S23 นะครับไม่รู้ว่าเครื่องอื่นจะต้องเป็นยังไงต้อง ใหม่เก่าแค่ไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่อันนี้เสียบแล้วใช้ได้เลยว้าวตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ microphone ตัวนี้หลักๆเลยที่เราต้องระวังก็คือเนี่ยไฟสีเขียวตรงนี้นะครับต้องให้ขึ้นไฟสีเขียวแบบนี้หมายถึงว่าพร้อมใช้งานนะครับถ้าเกิดเราพลาดแบบไปกดโดนข้างหลังเนี่ยข้างหลังไปกดโดนปุ๊บนี่ครับไฟเป็นอย่างนี้ ไหมเห็นเขาว่าแบบนี้คือ pause ครับก็คืออาจจะหยุดไว้ mute ไว้อะไรประมาณนั้นนะครับต้องกดอีกครั้งหนึ่งให้ไฟมันติดนิ่งๆนะครับต้องอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวพอเราถ่ายวิดีโอเสร็จมาดูเอ้าเสียงไม่เข้างานงอกนะครับต้องเช็คให้ดีนะครับพวก microphone พวกนี้นะครับหลักๆแล้วก็ติดไว้ที่เสื้อเราเนี่ยนะครับติดที่คอเสื้อไม่แน่ใจนะครับว่าตัวนี้มันต้องติดแบบไหนต้องอยู่ยังไงไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับเราต้องลองดูแต่ละตัวมันจะมีเฉพาะของมันเราต้องลองใช้ด้วยตัวเองครับถึงจะรู้ขั้นแรกผมลองติดตรงกลางก่อนเลยแล้วกันนะครับ ติดไว้อย่างนี้แต่ทำไมมันหันออกข้างจัง <laughs> ต้องพยายามแบบให้ไมค์มันชี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยยังไงก็ได้ผมต้องติดไงเนี่ย ติดหันข้างเงี้ย มันก็ไม่ตรงปากอีก ไม่รู้ครับผมเมื่อลองไปหามุมติดเอาดูกันละกันนะครับมันต้องมีสักมุมไหนที่ติดได้ลองดูก่อนตอนแรกก็เป็นอย่างนี้ไปก่อนละกันนะครับผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันลองดูไม่เสียหายนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูภาพและเสียงจริงที่ได้จากการถ่ายมือถือตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับแบบที่ไม่ใส่ไมค์ละกันจะได้ดูว่าความแตกต่างของมันเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับและนี่ครับคือภาพจากสมาร์ทโฟนที่ผมใช้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือเสียงธรรมชาติเลยนะครับนี่คือยังไม่ได้ติดไมค์นะครับนี่ไมค์อยู่นี่นะครับเป็นเสียงที่ผมพูดเข้าทางโทรศัพท์นี้เลย มันอาจจะดังฟังชัดอยู่ก็จริงนะครับแต่มีข้อเสียคือถ้าเกิดผมหันหลัง สวัสดีครับสวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสียงจะเบาลงอย่างชัดเจนหรือว่าผมอาจจะออกไปอยู่ทางด้านซ้ายด้านขวาอยู่ข้างนอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรอย่างนี้นะครับมันมีข้อจำกัดอยู่เรื่องของระยะทางแล้วก็แบบด้านของเสียงเราควรจะต้องพูดเข้าไปอย่างนี้ให้เสียงเข้านะครับแค่หันข้างอย่างนี้เห็นไหมใช่ครับ1 2 3 4 5เสียงมันก็เบาแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ให้ฟังเสียงแล้วกันนะครับว่าเสียงธรรมชาติเป็นแบบนี้เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับแบบใส่ microphone แล้วกันนะครับมาดูกันครับเสียงจากไมค์เป็นยังไง
ลองดูแบบนี้ก่อนนะครับคือตัวไมค์อาจจะคว่ำลงอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ลองดูคร่าวๆก่อนนะครับอาจจะอยู่ที่เสื้อด้วยนะครับ นี่ครับเสียงจาก microphone ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณนี้นะครับ ต้องลองหลายอย่างหนึ่งก็คือเวลาถ้าเราขยับโดนเสื้อ ตัวนี้ผมเองก็ยังไม่ได้ยินนะครับเพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงถ้าโดนเสื้อ น่าต้องจิตฉัดจิตฉัดอะไรพวกนี้เป็นอย่างนี้เป็นประจำนะครับต่อไปครับถ้าเกิดเนี่ยเมื่อคือ เนี่ยต่อไปครับเหมือนอย่างเงี้ยไมค์มันเฉียงลงไปอย่างนี้อยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าเกิดผมหันขึ้นมาพูดให้ตรง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรประมาณนี้ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับข้อดีอย่างก็คือเราไปไหนก็ได้เราหันหลังก็ได้เสียงเหมือนเดิมเสียงเท่าเดิมหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อยู่ตรงไหนก็เสียงได้แบบนี้หมดเลยเพราะว่าเสียงที่รับมันรับตรงนี้ไงครับไม่ได้รับผ่านตรงตัวโทรศัพท์นี้นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราเปรียบเทียบกันดูวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ยินเพราะว่านี่ผมถ่ายผมต้องไปลองดูเองอีกทีในวิดีโอนะครับแต่ผมขอดูแป๊บหนึ่งอธิบายให้ฟัง
หลังจากที่ผมได้ลองฟังดูแล้วนะครับพบเรื่องที่น่าตกใจอยู่2เรื่องครับ1ก็คือเสียงมันดังดังนะครับที่เมื่อกี้เพื่อนได้ยินไปผมปรับลดเสียงในโปรแกรมตัดต่อนิดนึงเพราะว่ารู้สึกมันดังมากเกินครับเสียดายนิดนึงน่าจะมีแบบปรับระดับวอลลุ่มได้ผมรู้สึกว่าเสียงได้จากไมค์เนี่ยมันดังมากเกินไปมันเรียกว่าอะไรครับมันเกิน ไปนิดนึงครับเราต้องลดลงมานิดนึงไม่งั้นมันฟังแล้วมันจะรู้สึกระคายหูมากครับเสียงมันดังนะไม่แน่ใจเพราะว่าไมค์ใกล้ไปหรือเปล่าเนี่ยต้องเป็นไมค์ที่ไกลกว่านี้ไปอยู่ติดเสื้อหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ดีดังไว้ก่อนก็ดีดีกว่าเสียงเบาใช่ไหมครับแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ไว้ด้วยนะครับว่าแล้วแต่มือถือด้วยนะครับบางรุ่นเหมือนผมวันนี้ S23 มันใหม่หน่อยมันทำให้ microphone ที่ตัวมือถือค่อนข้างดีทำให้รู้สึกถึงความแตกต่างไม่มากเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้ที่ผมเคยใช้ตัวเก่า A8 นะครับตัวต่ำลงมา microphone มันจะแย่มากถ้าอัดจากมือถือเลยนะเสียงแบบไม่รู้เรื่องเลยเบาฟังไม่ได้ยินเลยนะครับถ้าแบบนั้นผมว่าใช้ไมค์ตัวเนี้ยเหมาะมากๆเลยนะครับอาจจะต้องแบบไปปรับลดเสียงลงนิดนึงเพราะบางทีมันจะดังเกินไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเชื่อครับตัวเล็กอย่างนี้แต่เสียงดังเกินเฉยแทนที่จะแบบว่าเสียงเบาใช่ไหมเสียงดังเกินซะงั้นนะครับและสองครับคือเนี่ยที่เห็นนะครับหัวไมค์อยู่แบบนี้ครับพูดได้ครับเท่านี้ก็ได้ยินชัดแล้วครับไม่จำเป็นต้องยกขึ้นมาเลยนะครับ แปลกนะครับปกติถ้าเกิดแบบหัวไมค์จ่อไม่ตรงเป็นอย่างผมเนี่ยไมค์จ่อมาถ้าผมไปพูดข้างไมค์เสียงก็ไปข้างแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบอยู่อย่างนี้ก็พูดได้เสียงก็คือเหมือนกันเลยแทบจะไม่ต่างกับตอนยกขึ้นมาเลยนะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ต้องระวังก็คือเรื่องของเสื้อเนี่ยกอกแกกกอกอย่างเงี้ยมันมีแน่นอนอยู่แล้วพวกไมค์ติดเสื้ออย่างเงี้ยกอกแกกกอกแกกอย่างเงี้ยมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับอาจจะต้องแบบ มีระบบตัดเสียงข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีตัวนี้มันก็จะแบบ ถ้าโดนเสื้อหน่อยมันจะกอกแกกกอกแกกอย่างนี้นะครับถ้าจะใช้จริงก็ต้องระวังหรือไม่ก็ใช้ถือไปเลยอาจจะเอาหาอะไรก็อย่างสักอย่าง มาติดปุ๊บเป็นเหมือนแบบ microphone ถือไปสัมภาษณ์อย่างเงี้ยรู้สึกยังไงกับรัฐบาลชุดนี้ครับสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ถามไม่เล่นนะไม่ต้องตอบจริงนะไม่ต้องมาพิมพ์คอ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 ในคอมเมนต์ไม่เอานะครับ <laughs> นี่ประมาณนี้นะครับอาจจะถือสัมภาษณ์อย่างเงี้ยได้อยู่นะครับแต่อย่าใกล้ปากเกินเหมือนที่บอกเสียงมันดังมากจริงถือแบบคุยประมาณนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดแบบใกล้เกินจะเสียงดังเกินนะครับประมาณนี้นะครับใช้งานได้ดีจริงนะครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของความไกลไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ได้ยินเสียงได้ครับผมชอบตรงนี้มากเลยนะครับบางทีเราอาจจะไปถ่ายข้างนอกสถานที่ที่แบบอยู่ที่กว้างหน่อยตัวเราอาจต้องไปอยู่ไกลหน่อยแต่ว่ากล้องเราอยู่ตรงนี้อ่ะมันทำยังไงได้อย่างนั้นมันต้องพากทับอย่างเดียวแต่ถ้ามีตัวนี้เราสามารถพูดตรงเอาบรรยากาศเสียงรอบข้างณตอนนั้นเวลานั้นได้ด้วยครับมันจะเป็นแบบนั้นนะครับนี่ข้อดีอย่างหนึ่งของพวกไมค์ไวเลสแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้งานอะไรมากเหมือนอย่างผมอย่างเงี้ยส่วนมากถ่ายในสตูดิโอแบบนี้นะครับแค่ ไมค์จากมือถือพอครับไมค์ที่ติดกับมือถือมาอยู่แล้วเนี่ยเพียงพอครับเนี่ยของผมเป็นสตูดิโอพร้อมมีไฟห้องปิดเงียบสนิทแล้วก็แบบเราสามารถพูดคุยใช้ได้เลยอย่างเงี้ยมือถืออันเดียวพอไม่ต้องใช้อันนี้นะครับแต่อันนี้เผื่อกรณีที่เราออกไปข้างนอกนะครับตัวนี้สำคัญมากจำเป็นมากๆนะครับอยู่ที่การทำงานอยู่ที่การใช้งานแต่ละคนด้วยนะก็ถ้าเกิดใครเป็นสายที่ทำคอนเทนต์แล้วแบบว่าไมค์ของมือถืออาจจะไม่ได้ดีมากเสียงเบาหรือว่าต้องทำงานข้างนอกใช้งานข้างนอกบ่อยๆนะก็แนะนำเลยนะครับใช้ได้ดีอยู่นะตัวนี้เยี่ยมเลย โอ้ใช่ลืมทดสอบเรื่องระบบการตัดเสียงเดี๋ยวลองเอาแบบเสียงดังๆหน่อยดีกว่านะครับดูไม่แน่ใจว่ามันการตัดเสียงของมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูดีกว่า
ตอนนี้ครับผมทดลองใช้ในห้องแอร์ครับตอนนี้ผมเปิดแอร์แรงสุดไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองเงียบไปฟังก่อนนะครับ อันนี้ผมพูดขึ้นมาครับฮัลโหล test ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นไงครับเรื่องระบบการตัดเสียงเรื่องเสียงรอบข้างอะไรเป็นยังไงบ้างอันนี้อาจจะไม่เห็นภาพครับเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูกับแบบที่ไม่ใส่ไมค์เลยแล้วกันเป็นเสียงธรรมชาติเลยดูนะครับว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหนครับ
เรียบร้อยถอดไมค์ออกแล้วครับนี่ไม่ได้ใส่ไมค์นะครับที่ได้ยินอยู่นี่คือเสียงธรรมชาติผ่านเข้าโทรศัพท์ได้เลยพูดเข้าโทรศัพท์นี้เลยนะครับเสียงเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมเงียบครับลองดูไม่แน่ใจเสียงแอร์ได้ยินไหมนะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าเข้าใน มือถือหรือเปล่านะครับก็เพื่อนๆลองเปรียบเทียบความแตกต่างดูนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนอธิบายเหมือนเดิม <laughs> เพราะถ่ายนี่ก็ไม่ได้เห็นไงไม่ได้ยินไงครับ ฮู้ได้อยู่นะครับตัดเสียงรบกวนในระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเป็นเสียงข้างนอกอาจจะไม่แน่ใจแต่เนี่ยเสียงสตูเสียงห้องแอร์อะไรเงี้ยแตกต่างนะครับถ้าไม่ได้ยินต้องเปิดเสียงให้ดังหน่อยครับเปิดเสียงให้ดังจะพอได้ยินเลยว่า ตัวมือถือธรรมดาไม่ได้ใส่ไมค์นะมันจะมีเสียงแบบ เสียงลมอะเสียงลมแบบ แรงเลยครับแต่พอติดตัวนี้เวลาเงียบไม่ได้ยินเฮ้ยแสดงว่าก็พอจะสามารถตัดเสียงได้ในระดับหนึ่งนะครับสุดยอดเลยแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของโทนเสียงนะครับมันมีความแตกต่างกับอัดจากมือถือค่อนข้างชัดเจนนะครับเสียงมันจะออกแนวทุ้มหน่อยแล้วแบบเกือบจะก้องแต่ยังไม่ก้องนะครับผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะเบิ้ลลองฟังเปรียบเทียบใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเอามาให้ดูแล้วกันนะครับว่าเสียงมันเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปได้รู้ว่าเราจะได้เสียงเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับมันจะแตกต่างกันนะครับโทนของเสียงมันแตกต่างกันเลยนะครับก็ลองไปตัดสินใจซื้อกันได้นะครับหวังอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการตัดสินใจเลือกซื้อ microphone ไวเลสสำหรับติดมือถือนะครับตัวนี้ชื่อรุ่นว่า K9 นะครับถ้าเพื่อนดูรีวิวของผมแล้วรู้สึกว่าโอเคก็จัดไปได้ครับไปตามหารุ่นนี้เลยหรือผมหาลิงก์ไว้ใต้วิดีโอครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับมันเป็นลิงก์ของ Shopee Lazada เลยไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเป็นลิงก์แอบดูดเงินอะไรไม่มีครับลองดู URL ก่อนก็ได้เป็น Shopee Lazada ตรงๆนะครับโอเคนี่นะครับก็คือของที่ผมมารีวิวในวันนี้ครับ microphone ไวเลสติดมือถือ K9 ครับยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปก็ขอให้สนุกและมีความสุขในการทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้คนอื่นได้ดูกันนะครับยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องของผมไว้ด้วยนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ